เปิดคลิปวินาทีความสตรองของอแมนด้า เมื่ออดเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย ชวดมงกุฎ Miss Universe ปี 2020 แต่ยิ้มสู้-เดินสับขาไม่มีดรอป เข้าไปบริเวณหลังเวทีอย่างสง่างาม ไม่เสียชื่อสายสะพายไทยแลนด์
ด้าคือยิ้มสู้มาก ยังองค์ชาย ที่หนึ่งในใจคนไทยค่ะด้า ด้าเดินยิ้มเหยียดขาตรงไม่มีดรอป จนวินาทีสุดท้ายที่เข้าฮอลล์ไป
The pressure right after.
ด้าคือยิ้มสู้มาก ยังองค์ชาย ที่หนึ่งในใจคนไทยค่ะด้า ด้าเดินยิ้มเหยียดขาตรงไม่มีดรอป จนวินาทีสุดท้ายที่เข้าฮอลล์ไป
The pressure right.